ปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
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 เราตื่นทำบุญกรวดน้ำรับพร เราส่งคำกลอนจดหมายถึงกัน เราไม่ลืมเลือนเพื่อนพ้องสัมพันธ์ เราแบ่งเราปันของขวัญอวยชัย แล้วไหว้ผู้ใหญ่ ให้ท่านสุขใจว่าเราไม่เคยลืม เห็นเราท่านมองปลื้มปลื้ม ใจช่ำดำดื่มตื้นตันทรวงใน สวัสดีปีใหม่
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 โปรดตั้งจิตอธิษฐาน 12 วินาที เท่ากับเดือนละเพียง 1 วินาที ระลึกถึงผู้อยู่และผู้ล่วงลับ ยินดีในความดีของตัวท่านเองที่ท่านได้สร้างเอาไว้ หากใจลืมเลือน เลิกสร้างความเลวร้าย แล้วตั้งต้นชีวิตใหม่ ให้ร่าเริงแจ่มใสไปสู่วิถีชีวิตที่ดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่
อายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภะ ธนะ ชัยยะ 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 ชัยโย